เลี้ยงงัวนี่เลี้ยงได้หลายโตบริเวณของคอก ก็จะมีในเรื่องของกลิ่น แซ่เหี่ยวแล้วก็ในเรื่องของแมลงวันที่ขาดบ่ได้ก็คือของหน้าตานี่มีการ ตากขี้ เพื่อจำหน่ายให้พี่น้องจังซี่ อันนี้มีเคล็ดลับแนวใดครับเป็นการบอกต่อให้พี่น้องในบ่ช่วง หน้าฝนหรือว่าต้นฝนจังซี่ปัญหา
หัวเชื้อมาฉีดดับกลิ่นครับฉีดอาทิตย์ละ2 เทื่อดับกลิ่นฆ่าหนอนฆ่าแมงวันได้ครับ มันหลายเกินโพดนะครับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดวิธีใดก็เห็นในเขาเจ้าลง YouTube ว่านั่นอันนี้ก็เอามาลองเบิ่งเพราะว่าช่วงนั้นแมงวันมันหลายบัดนี้พอมันเหลือผมได้ฉีดอยู่ประมาณ 2-3 ถังนี่ล่ะถังหนึ่งผมก็ได้ประมาณ3 เทื่อหนึ่งแมงวันก็รู้สึกว่าสิลดไปได้หลายเติบครับ
โอ
พวกหนอ้นพวกกินหน้าฝนมันแห้งคักมันบ่ล่ะจักขี้จักเหี่ยว
ครับ
<laughs> มันจื้นคือเฮาฆ่ามันแต่ผีเลยมันก็สิบ่ได้เป็นโตออกมาจังซี่นะครับเพราะว่าผมสังเกตเบิ่งผมฉีดแล้วผมสิเคลียร์มันซุมื้อมันบ่ขี้ผมฉีดแล้วผมสิเคลียร์ยามมื้อเช้าผมสิเคลียร์ครับ
ครับ ครับ มันมีเป็นผลอันนี้กับงัวบ่ครับอย่างงัวมีโรคอาการแบบแพ้คันเป็นผื่นหรือแบบมีอาการแบบซึมเศร้าจั่งซี้มี
บ่มีนะครับ
ถือว่าดีใจบ่ครับประทับใจบ่ครับน้าตาครับในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว ครับ
ก็ดีอยู่ครับโอเคอยู่ครับประทับใจอยู่เพราะว่ามันลดได้หลาย
ครับ
สูตรเข้มข้นอยู่ครับมื้อนี้ใส่ฝาหนึ่ง5 ลิตร ปกติผมก็สิใส่ประมาณครึ่งฝาเพราะว่ามัน อันนี้มันถัง5 ลิตรถังใหญ่บ่ได้เอาออกมาครับสาดอยู่ <laughs> แล้วเอาถังน้อยออกมาสำรองก่อนมื้อนี้
ครับ
ครับนี่คือผสมเฮาผสมแล้วเรียบร้อย ได้ที่แล้วก็ ตั้งพักไว้ประมาณจัก20 นาทีแล้วเฮาจังไปสีดบ่แม่นว่าผสมแล้วสีดเลยนะครับ
<laughs> กินซะส่วนมากมันจะอยู่จุดที่มันเหี่ยวเนาะครับเนาะ
ไม่รู้ ครับมันสิอยู่นำจั่งซี้ล่ะครับเพราะว่าน้ำเงี้ยวเขามัน บ่รู้ว่าสิเอาออกไปจั่งใดก็ต้องกวาดออกมาจั่งซี้ครับพอมันแห้งแล้วเราก็เก็บ
ในเรื่องของกินขอกฉีดไปแล้วรู้สึกจั่งใดครับหอมบ่
ก็หอมอยู่เดะครับแฟนก็มานอนอยู่นี่ล่ะนำงัวยามมื้อแลง นอนเล่นเฝ้ากันอยู่นี่ล่ะ 5-6 ทุ่มพู้นล่ะจั่งอาบน้ำนอน นี่ล่ะหม้องสำคัญเลยครับนี่
ครับ
เพราะว่าพวก
แมลงวัน
ครับแมงวันแมง
เอาครับมาเบิ่งนำกันว่าช่วงที่ฉีดนะครับแมลงวันมันจะหนีบ่
เขามาขี้ใส่
หน้าตาครับปกติคันบินจังซี่นี่พอฉีดเข้าไปนี่เป็นจังไดครับ
ก็หนีอยู่เดะล่ะครับ หาย
หน้าตาก็บ่ได้ใส่มาสักพักแล้วดิ
แต่เบิ่งครับ ก็บ่ได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วครับเพราะว่ามันบ่ค่อยมีแหม
ครับ นอกรอบก็นั้นล่ะ
มีอยู่ข้างส่วนน้อย
คำมันหลายคือมันหลายส่ำใดครับปกติ
ดำเลยล่ะนี่วื่นขึ้นพู้นแล้วนี่
หน้าตาครับในเรื่องของการใส่นี่หน้าตาฉีดช่วงใด
ก็ช่วงเข้าแลงนี่แหละครับ
ครับ
4-5 โมงแลงนี่แหละ
จุดนี้ครับแมลงวันมาหันหลายๆนะครับเป็นจังได
ผมฉีดอาทิตย์ละ2 เทื่อฉีดอาทิตย์ละ2 เทื่อโอเคครับ
ได้ผลเห็นผลจริง
ถือว่า ได้ผลหายไปผมว่าแม่น 80% พู้นละ
ครับ
มันสิบ่ค่อยมี
ครับ
หากผู้อยากใช้ก็ทดลองเบิ่งครับ
ครับ
บ่ลองก็บ่รู้แม่นบ่ครับ ก็ลองเบิ่งผมลองแล้วก็ถือว่าโอเคครับ 80%
ที่แมลงวันที่มันเคยมี
ครับที่มันเคยมีก็สิหายค่อยหายไปเรื่อยๆอาทิตย์ละเที่ยสองเที่ยก็ได้ครับบ่แม่นว่าซื้อฉีดเที่ยเดียวแล้วเลยโอ้ยมันบ่แม่นว่าซั่นบ่แม่นครับเราต้องฉีดอยู่ประจำครับบอกพี่น้องเกษตรกรเฮานำกันนี่ล่ะครับ
มันๆจักหน่อย ครับ
อันแนวใดมันดีแนวใดบ่ดีก็แนวใดดีก็เอาไปใช้
ครับ
ก็บอกต่อจังซี่นะครับแนวใดบ่ดีก็สิบ่ บอกว่าบ่ดีครับ
ครับ